สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฝังเข็ม อย่างแรกเราจะดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เอ่อ สว่าน เอ่อ ปอก ปอกเข็มนะครับ แล้วก็เข็ม อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตะปูนะครับ ประตู ตะปูเอาไว้ยัน ยัน ยันเข็ม สำคัญไม่ได้เลยครับ คือค้อน เอ่อ ไว้ตอกปอกเข้าที่ต้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ไม่ควรมองข้ามนะครับ สมมุติว่าเราเอาดอกสว่านแทงต้นที่ป่วยแล้วอ่ะ แล้วจะก่อนที่จะแทงต้นดีนะครับ เราควรฆ่าเชื้อโรคด้วยแอลกอฮอล์ก่อน เข็ม ดอกสว่าน ปอก ทุกอย่างนะครับ ควร ควรสะอาด แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ตัวยา ตัวเนี้ยเป็นตัวฟอสฟอนิก บวกไพราโคสโตนบินนะครับ ตัวฟอสฟอนิกสามารถขึ้นลงได้ตามท่อ ท่อน้ำท่ออาหาร แต่ตัวไพราโคสโตนบินไม่สามารถ ไม่สามารถขึ้นลงได้ตามท่อน้ำท่ออาหารนะครับ แต่ว่า สามารถรักษาแผลได้ อันนี้คือถังสะอาดนะครับ อันนี้ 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 อันนี้คือหนึ่งลิตร สีนี้นะครับ ประกอบด้วยฟอสฟอนิกแอซิด บวกกับไพราโคสโตนบิน และยังมีอีกตัวสองตัวนะครับ สำคัญไม่ได้เลยคือน้ำกลั่น เอ่อ น้ำ ทำไมถึงใช้น้ำกลั่น เพราะน้ำกลั่นถูกเอาแร่ธาตุออกไปนะครับ จะได้ไม่เป็นพิษต่อพืชนะครับ หรือในท่อ ท่อ ท่อน้ำเลี้ยงของพืช ไม่ว่าจะเป็นท่อไซ ไซเลมหรือโฟเอมนะครับ อัตราส่วนที่เราจะใช้ก็คือ เอ่อ ยาหนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตรนะครับ น้ำกลั่นหนึ่งลิตร น้ำกลั่นขวดเนี้ยประมาณหนึ่งลิตร จะประมาณห้าสิบซีซี ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นการคนไปในตัว ตัวเนี้ย เอ่อ สามารถฉีดลูกได้นะครับ อัตราสองร้อยต่อสองร้อย แล้วสามารถฉีดแผลได้ ฉีดแผลใช้อัตราส่วน น้ำสามลิตร ยา ยา ยาหนึ่ง ยาห้าร้อยนะครับ น้ำสี่ น้ำสามลิตร ยาห้าร้อย อ่า นี่ อันนี้ก็คือผสมเข้ากันแล้วนะครับ ตัว คือตัวยาเนี่ย ทุกวันเนี้ยถ้าเราใช้ตัวฟอสฟอนิกอย่างเดียวอะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นผล คือเชื้อมันแรงกว่าเมื่อก่อนมากครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวแบบ ที่ถูก ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลยคือ ฟอสฟอนิกเพื่อให้วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ และมียาลาที่เป็นไพราโคโซนบินนะครับ ในการฆ่าเชื้อ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นสัมผัสอยู่แล้ว ใช้ดีนะครับ แล้วก็เราก็ทำการดึง ยี่สิบซีซีต่อหนึ่งเข็ม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับขั้นตอนขั้นตอนการเจาะกัน กดพอสดีครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนในการฝังเข็มที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือดอกสว่านหรืออะไรก็ตามนะครับ หลังจากที่เราใช้แล้วอ่ะเราควรฆ่าเชื้อก่อนนะครับ อันนี้คือก็คือเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ อันนี้น้ำประมาณสิบลิตรนะฮะ เราก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ที่ สองร้อยซีซี สองร้อยซีซีต่อสิบลิตร อันนี้ก็คือเปิด เปิดดูจากเพจของที่เขาขายนะครับ หรืออาจจะใช้ ไฮเตอร์ก็ได้ครับ ให้น้ำน้ำสะอาดหนึ่งลิตรไฮเตอร์สิบซีซีหรือไฮเตอร์ยี่สิบซีซีก็ได้ครับ ถ้าสองร้อยก็คูณเอาแต่นี้เราใช้มือล้างเอาครับ ล้างเข็ม แล้วก็จะใช้น้ำยากลุ่มฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ทำการล้างเข็ม ล้างอุปกรณ์ เข็มปอก คืออันเนี้ยคนที่ผมเคยเห็นก็คือมีนะครับ หลังจากที่เราไปแทงต้นเน่า แล้วก็ไปเสียบต้นดี แล้วก็ไปเสียบต้นเน่า คือบางทีมันลามจากเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ จากจากตัวยานะครับ ตัวยาตัวนี้ก็คือสร้างขึ้นมามีฟอสฟอริกแอซิดบวกกับไพราโคสโตนบิน แนะนำวิธีการฝังก็คือฝังรอบแผลนะครับ อ่ะนี่อันนี้ก็เราเจาะรูนะเจาะรูนะวิธีการแทงดอกสว่านก็คือแทงเอียงนิดนึงประมาณสี่เกือบเกือบเกือบสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ดึงขี้เลื่อยออกมาให้หมด การดึงขี้เลื่อยออกมา ถ้าดึงขี้เลื่อยออกมาไม่หมดนะครับบางทีมันจะไปอุดรูน้ำยาที่ลงไปนะครับบางทีฝังเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับอยู่ที่ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือการตอก การตอกปอก แล้วก็จะฝังเพิ่มนะครับตามแนว แล้วก็จะฝังเพิ่มนะครับตามแนว เข็มมีทั้งหมดหกสิบมิลลิลิตรนะครับ วิธีการก็คือหลังจากที่เราตอกปอกไปแล้วอ่ะดึงเข็ม ให้มันมีอากาศ แล้วก็ ตะปูนะครับ เราจะใช้เป็นตะปูหัวหมวก วิธีการฟั่มเข็มลงครับ ให้ตรงนี้ยาวๆเนี่ยเอียง อย่างนี้ ขอบคุณครับ